อุ้ยสวย ตอนนี้วันที่3ฮะ เรากำลังเดินไปไหนวะ
ไป สถานีเข็มที่ แผนที่เข็มทิศ
<coughs> สนุกมาก
ทำ YouTube เหรอ
ฮะ
ทำช่อง YouTube
นิดหน่อยแต่ว่าไม่มีคนติดตามหรอกแต่แค่เก็บไว้เป็น story
เฮ้ย เท่ว่ะไม่ลง YouTube ทำบล็อกเหรอ
เออ มาจากมอไหนอ่ะ
ราชมงคลพระนคร
ไปครับไปเรื่อยๆ3 วันเป็นซอมบี้ ปวดขาปะ ปวดขาไหม
ขี้มากกว่าวะ
<laughs> ตอนนี้นะครับเดินเข็มที่แผ่นทิศอยู่ อากาศไม่ร้อน โอ้ยก็สนุกดีปี4สีสันชีวิต
หมาดำ
<laughs>
กลายเป็นหมาดำ
บอแมน
ว่าแต่ไปถึงทิศมันกัดฮอดคือเก่า
นะลูกทีมหายกี่คน
สอง
ลูกทีมหาย2 คนนะฮะมากัน13 <laughs> เป็นไงบ้างเพื่อน
ตายแล้ว
<laughs> วันที่3นะฮะเดินเข็มที่แผ่นทิศตอนกลางวันเดี๋ยว ดิ่งลงน้ำ ข้ามลำน้ำ
วันนี้ผมจะมาไลฟ์สด
เฮ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ โชคดีโชคดี
ก็เดินไปพร้อมกัน
เพื่อน เหนื่อยปะ
เหนื่อย
โอ้โห ตอนนี้นะฮะเรากำลังพักกันอยู่ เพิ่งเดินเข็มทิศเสร็จ นะฮะ มอคอนี่
มหาสารคาม
โอ้โหเชี่ยมาโคตรไกล
รถไฟตั้งแต่3 ทุ่มถึง6 โมง
เอ้ยอันนี้อยู่กรุงเทพใช่ป่ะพวกเราคิดว่าจากเนี่ยเหนื่อยแล้วนะกลับถึงนู่นกว่าเราจะถึงบ้านอ่ะก็เหนื่อยละไอ้พวกนี้ต้องนั่งรถไฟกลับต่อ
เหมือนมา9 วันอ่ะใช่เหมือนมา9 วันเลย
อันนี้เหนื่อยกว่า
มาก่อนแล้วก็กลับทีหลัง
เหนื่อยมาก ส่วนมากที่นี่มาตอนนี้มีแต่ ภาคกลางมีน้อยส่วนมากจะเป็นอีสาน
มากในอีสาน
กูชอบแม่งด่ากันอะแม่งด่ากันตลกเหี้ย
ปกติแล้ว
เดี๋ยวก็จะได้พักละจะได้กินข้าวละ ต้องเดินต่อ
เอาละครับแล้วตอนนี้นะครับพรุ่งนี้เราก็ไปยิงปืนแล้วนะครับ
ไม่ใช่ตอนนี้เรากำลังจะไปไหนเรารอ
ตอนนี้เราก็ไปฝึกแล้วนะครับฝึกซื้อดูซื้อ30 บาท
ไอ้เหี้ยภาษากลางมึงภาษากลาง ตอนนี้เรา
เล็กนิดเดียวนะครับ30 บาท
ตอนนี้เรากำลังรอจะไปฝึกกลางคืนนะครับ
ครับเดี๋ยวผมพาไปชักว่าวครับ
เฮ้ยไม่ใช่
ใช่อะ โอเคครับเราไปเจอกันครับเราไปเจอตอนเย็นครับ
เฮ้ยเหี้ย อย่าพึ่ง
ออกช่อง
พอแล้ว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 
เวลาให้เด็กเสียตังค์เล่น
แต่จะบอกว่า
อยู่หมดเลย
ตั้งแต่ไปเข้าค่ายมา2 ปี เขาชนไก่เวลานอนกลางคืนร้อนมากร้อนแบบต้องถอดเสื้อนอนถอดทุกอย่างนอนหมด แต่ปีนี้ เขาชนไก่หนาวถึง19ถึง18 องศา
98
คือตื่นเช้ามาแปรงฟันอะแบบว่า
ควันออกปาก
ไม่ใช่ กาม
ปากสั่น
เลย
กัดกราม
ว่ามันไม่หนาวเท่าไหร่วะ
โอ้
ค่ายอ่ะ8 องศาอาบน้ำเย็น
เฮ้ยนั่นจังหวัดไหน
ลำพูน
โอ้ย
นั่นอยู่แล้วเพื่อนนั่นบนเขาเลยนะ